ผู้ชายเจ้าชู้จะหยุดที่ผู้หญิงแบบไหน ข้อ 1 ผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเอง ผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ จะไม่ลดเกียรติ ลดศักดิ์ศรี แล้วก็ลดค่าของตัวเองเนี่ยไปยั่วยวนให้ผู้ชายเนี่ยมาสนใจเธอหรือว่าชอบเธอนะคะ และจะไม่โวยวายตบตีนะคะ หรือว่าอาละวาดเมื่อรู้ว่าแฟนมีผู้หญิงอื่น หรือว่าปันใจให้ผู้หญิงอื่นนะคะ แต่จะมีสติรู้เท่าทันเหตุการณ์ว่าเธอควรจะทำแบบไหน แล้วก็จะนิ่งเงียบนะคะ ดูแพงมากๆ ผู้หญิงแบบนี้เหมาะสมที่จะเป็นแม่ของลูกมากๆ ซึ่งผู้ชายเจ้าชู้กลัวจะสูญเสียผู้หญิงที่เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ และจะสโรราบให้กับผู้หญิงแบบนี้นั่นเอง ข้อ 2 นะคะ ผู้หญิงเก่ง ผู้หญิงเก่งเนี่ยหมายความว่าเป็นผู้หญิงที่สามารถพึ่งพาตัวเองได้ หาเลี้ยงได้หาเลี้ยงชีพได้ด้วยตัวเอง ไม่ต้องคอยแบมือขอเงินผู้ชายนะคะ และผู้หญิงเก่งเนี่ยเมื่อรู้ว่าแฟนปันใจให้ใครอีกคนเนี่ยเธอจะไม่ทนอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าเธอรู้ว่าเธอสามารถอยู่คนเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องพึ่งไม่ต้องง้อ โดยเฉพาะเมื่อแฟนเธอเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้เธอจะเซกุดบายทันที ดังนั้นผู้ชายเจ้าชู้จึงรู้ว่าควรที่จะปฏิบัติกับผู้หญิง เก่งแบบไหน และไม่ควรที่จะนอกใจผู้หญิงแบบนี้นั่นเองนะคะ ข้อ 3 นะคะ ผู้หญิงที่ทำหน้าที่ได้ดี ผู้หญิงที่ทำหน้าที่ได้ดีเนี่ยหมายความว่าเธอรู้ว่าเธอทำหน้าที่แฟนได้ดีเพียงพอแล้ว ดูแลเอาใจใส่แฟนได้เป็นอย่างดีแล้ว มีความซื่อสัตย์มีความเข้าใจแล้ว ต่อเมื่อเธอรู้ว่าแฟนเธอนอกใจ เธอก็จะรู้ว่าเอ้ยฉันทำดีที่สุดแล้ว เมื่อแฟนนอกใจ เขาก็จะไม่ไปครวญครางหรือว่าไม่ไปขอร้องให้แฟนกลับมานะคะ แตกต่างจากผู้หญิงที่ ไม่รู้ว่าตัวเองเนี่ยแบบว่า ทำหน้าที่แฟนได้ดีหรือเปล่านะคะ เมื่อแฟนนอกใจเนี่ยก็จะเอะอะโวยวายตีโพยตีพาย แต่ไม่เคยมองย้อนกลับมาดูตัวเองว่าคุณเนี่ยเป็นแฟนที่ดีแล้วหรือยัง คุณเอาใจใส่แฟนดีหรือยัง ไม่ใช่แฟนกลับมาบ้านแล้วก็บ่นบ่นด่าด่าด่าแต่ไม่เคยที่จะใส่ใจสนใจความรู้สึกของแฟนเลยนะคะ ดังนั้นผู้หญิงที่เธอรู้ว่าเธอทำดีที่สุดแล้ว เมื่อแฟนนอกใจเธอก็ไม่ง้อไม่แคร์เช่นเดียวกันนะคะ ข้อ 4 นะคะ ผู้หญิงที่อ่อนหวาน ผู้หญิงที่อ่อนหวานเนี่ยจะเป็นผู้หญิงที่น่ารักนะคะ ปฏิบัติแฟนเป็นอย่างดี พูดจากับแฟนดีนะคะ ซึ่งการอ่อนหวานของผู้หญิงเนี่ยผู้ชายชอบมากๆนะคะ เพราะว่าผู้ชายเนี่ยเมื่อเขาอยู่กับแฟนที่อ่อนหวานเนี่ยเปรียบเสมือนว่าเขาอยู่ในบ้านที่อบอุ่น ถึงแม้ว่าบางครั้งก็อาจจะเกเรไปสังสรรค์เฮฮากับเพื่อน แต่เขาก็ยังคงจะกลับมาบ้านมาเจอแฟนที่น่ารักแล้วก็อ่อนหวานอ่อนโยนสำหรับเขาเสมอนะคะ ข้อ 5 นะคะ แกล้งโง่บ้าง โดยธรรมชาติของผู้ชายนะคะ เป็นธรรมชาติแห่งความมีความเจ้าชู้ซ่อนอยู่นะคะ ดังนั้นเมื่อคุณเนี่ยรู้ว่าแฟนแอบไปเจาะแจ๊กับผู้หญิงคนอื่น คุณก็อาจจะ แกล้งทำเป็นไม่รู้บ้างนะคะ ซึ่งการที่เราเนี่ยแกล้งทำเป็นไม่รู้เนี่ยไม่ใช่ว่าเราโง่แต่เพื่อเราจะไม่ได้แบบว่ามาสร้างความ ทะเลาะกันในแบบว่าของคุณกับแฟนคุณเนี่ยไม่ให้ทะเลาะกัน แต่เมื่อคุณแกล้งทำเป็นไม่รู้แล้ว แฟนคุณยังคงทำแบบนั้นต่อไปเรื่อยๆ ก็อย่าได้ทนอย่าได้ฝืนนะคะ say goodbye กับผู้ชายแบบนี้นะคะ และนี่นะคะก็คือผู้หญิงนะคะที่ผู้ชายเจ้าชู้เนี่ยจะยอมสยบยอมศิโรราบ แล้วก็ยอมอยู่ที่ผู้หญิงแบบนี้นะคะ สาวๆ ลองเช็คดูนะคะว่าคุณมีข้อไหนบ้างนะคะ โดยเฉพาะสาวๆที่มีแฟนเจ้าชู้เนี่ยจะได้เอาไปใช้กับแฟนแล้วแฟนคุณเนี่ยจะยอมสยบยอมศิโรราบอยู่ที่คุณคนเดียวนั่นเองค่ะ